อ่า
ใช่อุลตรีอัลเตอร์คอลใช่ก็มาเป็นพิธีกรหลักๆแหละเป็นพิธีกรแล้วก็มาร่วมงานด้วยเปิดตัวแถลงข่าวให้เขา
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวนี้พิธีกรงานอีเวนต์ยังแน่นอยู่ไหม
ก็ส่วนมากรับแต่อีเวนต์นะเพราะว่าคือ ค่อนข้างจะต้องดูแลคุณแม่ด้วยแล้วก็โควิดด้วยแล้วเราก็กลัวไง3 ปียังกลัวอยู่เลย
เออแล้วพูดถึงงานเป็นยังไงบ้างคะที่ยังหมายถึงว่างานอีเวนต์ต่างๆมันลดน้อยลงหรือว่าจากโควิดอะไรมัน
ฮะ ก็ทั้งจากโควิดก็ลดน้อยลงนะครับแล้วก็มีตัวเลือกมากขึ้นด้วยอะไรเงี้ยเราก็จะแบบแล้วก็ เราก็ทำธุรกิจส่วนตัวด้วยแล้วก็มีเป็นเบื้องหลังเป็นผู้จัดซีรีส์รักไม่รู้ภาษาออฟโรต้าอู
อ๋อ
ร่วมกับช่องวันอะไรอย่างเงี้ยก็ฝากติดตาม
ค่ะ
สิงหาคมนี้ได้ดูกันอุ้ยแอบโปรโมทเลย
<laughs> เป็นยังไงบ้างมันยากไหมคะพี่กับการที่มาเป็นผู้จัด
<laughs> ไม่ยากครับใช้แต่เงินอย่างเดียวเลยจ้า
โอ้จ้ะ
เพราะพี่เอกกี้ตัดปัญหาด้วยการที่ไม่ต้องเข้าไปดูแลอะไรมากมายก็คือเอาเงินฟาดแล้วก็ทุกคนติดตามผลงานได้เลย <laughs> เพราะเราไม่ค่อยชอบยุ่งเรื่องงานแบบจุกจิกเรื่องงานเบื้องหลังแบบสมมติว่าต้องเข้าไปดูกองถ่ายหรืออะไรอย่างเงี้ยเรื่องว่าเอาเงินฟาดเลยจบ
<laughs> คือใช้เงินเลยอย่างเดียวจบปัญหาทุกอย่าง
ใช่ค่ะเป็นคนอย่างนี้ ถูกต้อง
<laughs> ค่ะทีนี้งานผู้จัดอะมันมีแบบมี detail อะไรค่อนข้างเยอะมันเครียดอะไรอย่างงี้บ้างไหมพี่
ถูก คือตัวเองอย่างที่บอกว่าอย่างงานแบบเบื้องหลังออฟฟิศต่างๆที่แบบอย่างผู้จัดเงี้ยต้องเข้าไปดูเรื่องกล้องถ่ายเราไม่เลยเพราะเรามีหุ้นส่วนที่แบบเขาถนัดเรื่องนี้อยู่แล้วก็ให้หุ้นส่วนไปดูเลยแล้วก็อย่างที่บอกว่าเราคนละ
ค่ะ
part กับทั้ง A-Time ด้วยช่องวันด้วยถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ให้ช่องวันแล้วก็ A-Time ดูเป็นหลักอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะพูดถึงขออนุญาตพูดถึงพี่อ้อม
พี่อ้อม
แกเป็น
ล่าสุดเพิ่งเจอกันเดือนก่อนนู้นเนาะ ก็สุขภาพจิตสุขภาพกายก็ดีนะ
ค่ะ
แกเป็นไรหรอ <laughs> ทำไมต้องถามอย่างนั้นแกเป็นอะไรอ่ะ
เออเห็นว่าเป็นซึมเศร้าหรืออะไรอย่างเงี้ย
โอ้ย ฉันเพิ่งรู้จากเธอเนี่ยนะซึมเศร้าอะไรตอนที่ฉันไปคบไม่ตอนที่ฉันไปคุยกับเขาเขายังไม่ซึมเศร้าเลยเขาคุยอย่างเดียวเลย ฉันเลยควรจะเป็นซึมเศร้าไม่ใช่ข่าว <laughs> อ๋อเหรอ
คือไม่แกไม่ได้พูดไม่ได้แบบ
ใช่ตอนคือเหมือนนัดกันตอนนั้นนี่ประมาณเดือนกว่าไปนั่งดื่มกาแฟกันก็คุยเรื่องสัพเพเหระอะไรอย่างเงี้ยว่าเฮ้ยเป็นไงเป็นไงอัปเดตกันหน่อยซิอะไรอย่างเงี้ยไม่เจอกันเลยเพราะโควิดเนี่ยต่างคนต่างกลัวกันไง
ค่ะ
ค่ะ
ก็เลยไม่ได้เจอกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็มีโทรคุยกันว่าเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยฮะ
เราได้สังเกตไหมคะว่าแบบ
ไม่นะตอนที่คุยกันน่ะเขาคึกคักกว่าฉันอีกฉันคิดว่าฉันเป็นซึมเศร้าเขาไม่น่าจะเป็นซึมเศร้าแต่คิดว่าน่าจะดีขึ้นนะครับดีขึ้น
ค่ะแกพี่อ้อมแกอยู่กับใครยังไงบ้างคะพอทราบไหมคะเพราะแบบว่าให้เขาแบบเออ
<laughs> เดี๋ยวก่อน พี่อ้อมแกอยู่กับใครยังไงบ้าง
<laughs> หมายถึงว่าแบบมีคนแบบดูแลใกล้ชิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็น่าจะมีเพื่อนสนิทดูแลอยู่นะอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องห่วง พี่อ้อมเขาผ่านร้อนผ่านหนาวมาเขาคือแมวฆ่าชีวิตไม่ต้องห่วง เราต้องห่วงตัวเองกันนะคะ <laughs> ตอนนี้เราต้องห่วงตัวเองกันนะคะ
หลังจากนี้เราจะโทรหาพี่อ้อมไหมคะว่า
หลังจากที่ต้องโทรเลยเพราะว่าทำไมเธอไม่อัปเดตฉันเลยฉันไม่รู้เรื่องเลยอะตอนที่เจอกันไม่เห็นเธอบอกเลยว่าเธอเกิดเหตุซึมเศร้าซึ่งฉันน่ะควรจะเป็นซึมเศร้ามากกว่าในตอนนี้
เพราะอะไรพี่เอกถึงคิดว่าตัวเองต้องเป็นซึมเศร้า แบบว่า
ไม่เพราะว่าคือหนึ่งเราตอนนี้เราค่อนข้างเลือกงานแล้วก็เราทำงานน้อยลงถูกไหมเราก็อีเวนต์เป็นหลักแล้วก็มีงานนิดๆหน่อยๆแล้วก็ทำธุรกิจส่วนตัวอย่างที่บอกเพราะฉะนั้นเนี่ย หลังๆก็เลยแบบหาเวลามาออกกำลังกายฟิตมากขึ้น
ใช่ก็หุ่นเดี๋ยว firm
ต้องให้ firm นิดนึง
เอ้ ย เพิ่งก็เรียกว่าหายไป3 ปีตั้งแต่นั้นแล้วก็เพิ่งกลับมาฟิตอย่างนี้ใช่ไหม
กลับมาฟิตด้วยแล้วก็จริงๆก่อนหน้านี้เล่นเทนนิสอยู่แล้วครับ
ค่ะ
ค่ะ
เล่นเทนนิสทุกวันอยู่แล้วบ้าบอ
เราจะเอาเป็นกล้ามใหญ่ๆไหมคะ
ไม่ lean
อ๋อโอเค
ลีนนะ
lean แบบเซ็กซี่
แสดงว่าอาจจะต้องมีทงมีถอดอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
งานถอดเหรอ
ในวัย
ใช่ค่ะ
<laughs> เธอสงสารคนดู
โอ้ย
ไม่หรอกถ้าถอดเป็นแบบนักกีฬาโอเคครับ
อ๋อ
เพราะทุกคนคาดหวังไงอยากเห็นพี่เอกกี้แบบถอด
ใน
ถอดช่วงบนได้แต่ถอดช่วงล่างไม่ได้นะกลัว <laughs> เพราะไม่ถึงขนาดนั้น
ดีใจไหมพี่เรื่องมาตาลาดาที่พี่อ้อมได้ไปแบบ
เฮ้ยตกใจนะ
เซอร์ไพรส์
เวลาที่แบบว่าอ้อมไปทำอะไรเซอร์ไพรส์เนี่ยมักจะเป็นแบบที่กล่าวขานเนอะ
อ่า
ซึ่งแบบปกติเขาจะไม่เล่นเลยนะแต่นี่ด้วยความที่แบบน่าจะสนิทกับจ่าด้วยอะไรเงี้ยก็แบบโดนแบบว่า
ค่ะ
ไหนๆรับเชิญแล้วก็ไปกันเยอะอะไรเงี้ยก็จัดไปอะไรเงี้ย
เซอร์ไพรส์ไหมสำหรับเราในว่า moment
สำหรับเราเซอร์ไพรส์เพราะว่าพี่อ้อมไม่ค่อยได้แบบรับงานเยอะคือสมมติว่าเวลามีติดต่องานมาให้ไปออกคู่กันอะ สองคนนี้ก็เรื่องเยอะอยู่แล้วเฮ้ยแกไปป่ะแกไปป่ะถ้าแกไม่ไปฉันไม่ไปอะถ้าแกไม่ไปฉันก็ไม่ไปอะถ้าก็ตกลงก็คือไม่ไปเลยทั้งคู่ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่แต่ก็เลยเซอร์ไพรส์ว่าอ้าวอ้อมรับเชิญละครโอเคแต่รับเชิญนางไปแหละแต่ถ้าเกิดว่า
เราบอกไม่ไปเลย
แบบยาวนางคงไม่เล่นอะไรอย่างเงี้ย
อย่างเราเองอาจจะมีอยากทาบทามเพื่อนให้มาแบบจำแจมเออ
ซีรีส์เหรอไม่
ใช่
ซีรีส์
กล้า
ทำไมคะ
ยิ่งเพื่อนสนิทหรือว่าคนที่สนิทเนี่ยจะไม่ค่อยกล้าแบบให้มาทำงานอะไรอย่างงี้ด้วยอ่ะแบบเกรงใจเขา
แต่มันก็จะมีการพูดคุยได้ง่ายมากอย่างเงี้ย
ถ้าเกิดว่ามีบทที่เหมาะๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบต้องเป็นอ้อมเลยนะหรือว่าเป็นเพื่อนที่สนิทนะต้องเป็นอ้นหรือว่าเป็นพี่แอนหรืออะไรอย่างเงี้ยนะก็อาจจะกล้าคุยแต่ว่าอยู่ที่ว่าเขาจะเล่นหรือไม่เล่นแค่นั้น
อะไรเพิ่มเติม
อยากเห็นบทแบบว่าเล่นคู่กันอย่างนี้เนาะ
ใครพี่กับพี่อ้อม
ใช่ ต้องมีแบบเพื่อนซีอะไรอย่างนี้นะคะ
เออ เรื่องชาวแก๊งเดี๋ยวนี้เขาแบบย้อนยุค 90 ด้วยกัน
เอาไว้ถ้าวันหนึ่งพี่แบบมีความรู้สึกว่าอยากทำละครยาวอะไรอย่างเงี้ยไม่แน่นะถ้าเกิดว่าวันนั้นมาถึงอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้พี่แบบชิลกับชีวิตอ่ะพี่ไม่อยากมีภาระอะไรมากเพราะว่ามันก็สบายอ่ะสบายของเราอ่ะ
สุดท้ายแล้วค่ะ
<laughs> ค่ะ
ถ้าพี่อ้อมฟังอยู่อยากจะฝากถึงที่เรื่องที่เป็นโรคซึมเศร้าหน่อยว่าทำไมฉัน
อ้าว
ให้กำลังใจ
ไม่รู้ใช่ให้กำลังใจอย่างนี้
ก็คือให้กำลังใจอ้อมด้วยคือไม่รู้เลยว่ามีเป็นโรคซึมเศร้าอะไรเงี้ยคือเขาก็จะไม่ค่อยได้บอกอะไรเงี้ยคือเขาจะห่วงเรามากกว่าที่เราจะห่วงเขา <laughs> ก็ขอให้แบบเป็นกำลังใจให้อ้อมหายไวๆแล้วก็อย่าคิดอะไรเยอะ
อ่ะ
ชิลๆกับชีวิตอะไรเงี้ยฮะ โอเค